ประชาชนคนไทยรักในหลวง แล้วก็รักมาตั้งแต่นะครับสมัยบรรพบุรุษแล้ว นะครับเหมือนกับอย่างเช่นคำว่านะครับจะดีจะชั่วนะครับ ก็พ่อแม่เรา นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ ครับสวัสดีครับหลวงพ่อบล็อกนะครับเดี๋ยวรอคนซะหน่อยนะครับวันนี้ถ้าไร้สาระผมบล็อกออกเลย นะครับเสียเวลานะครับนี่พูดดีมากครับปู่ครับครับพี่ต้อมนะครับบางทีเราใช้ความรุนแรงหรือใช้วาจารุนแรงไปมันไม่เกิดประโยชน์เลยมันยิ่งจะบานปลายไปใหญ่ นะครับ ผมบอกไว้ก่อนผมบล็อกเลยนะครับผมไม่ต้อนรับนะครับไม่เอา นะครับถ้าเราคิดว่าเราจะให้ลุงออกจริงๆนะครับเราก็ควรจะยุ่งอยู่กับเรื่องลุงนะครับนี่นะครับไม่ต้องเอาอย่างอื่นเข้ามาปะปนนะครับมันแทรกแซงแม่งมั่วไปหมดพันกันโอ้โห นะครับ อย่าพยายามใช้สโลแกนหรือแคปชั่นนะครับในการชักจูงประชาชนคนไทยไม่ว่าในแผ่นดินหรือนอกแผ่นดินนะครับนี่ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีอำนาจหรือคุณมีความรู้คุณเป็นระดับแบบ ความรู้นักปราชญ์อะไรแบบนี้นะครับคุณก็ใช้ของคุณไป นะครับเนี่ยแต่ที่นี่ประเทศไทย นะครับเนี่ยถ้าคุณเก่งจริงคุณก็คงไม่อยู่ต่างประเทศหรอกนะครับแคปชั่นต่างๆที่คุณเอามาลงในกลุ่มอ่ะผมบอกให้เลยนะ ครับทำให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเดือดร้อนมันผิดกฎหมายนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องไม่ผิดกฎหมาย นะครับ และอีกอย่างหนึ่งลุงนะครับผมจะบอกให้ถ้าลุงลาออกตอนนี้ นะผมให้ลุงกลับไปคิด ลาออกตอนนี้ นะครับ คือพูดง่ายๆอ่ะนะครับถ้าลุงลาออกเนี่ยลุงจะพลิกเลยนะชีวิตพลิกเลยนะครับจากคนไทยที่เกลียดลุงทั้งประเทศเนี่ยเพราะความไม่เข้าใจอะไรเนี่ยนะครับลุงลองเป็นผู้เสียสละดูนะครับลุงอยากจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดทั้งชีวิตเหรอ นะครับ ลุงไม่ได้เดินอยู่คนเดียว นะครับครอบครัว นะครับ ต้นตระกูลหรืออะไรทุกอย่างอยากจะเดินออกไปแบบต้องนะครับมีคนคุ้มกันนะครับจะทำอะไรนะครับจะต้องไปแบบนั้นเหรอทำไมไม่อยู่แบบอิสระเสรีเหมือนกับที่ที่ทุกคนเขาเป็นกัน นะครับ ครับ ติดตามมาจากผลงานเพลงโดนใจครับผม ผมบอกแล้วนะฮะ ลุงฟังผมให้ดีนะ นี่คือทุกคนใช้วาจาจาบจ้วงนะครับหรือด่านะครับว่าทอลุงต่างๆผมรู้ว่าลุงไม่ได้ดูโซเชียลนะครับลุงแค่ดูจากคนที่อยู่ข้างๆเอามาให้ดู นี่ผมอ่านด้วยจิตวิทยา นะครับลุงเชื่อผมเถอะนะครับ การลาออกไม่ใช่ว่าลุงกลัวนะครับแต่มันเป็นการสร้างสปิริต ให้กับตัวเอง นะครับ นะครับและเป็นบรรทัดฐานให้ลูกหลานเราด้วยนะครับว่าผู้ที่จะดำรงอยู่เพื่อประชาชนจริงๆเนี่ย นะครับตอนนี้มันบานปลายนะครับมันบานปลายแล้วตอนนี้ทะลุไปถึงทั่วโลกแล้ว นะครับแล้วก็มันมีคนมาแทรกแซงนะครับเนี่ยมันมีคนมาแทรกแซงนะครับ เข้าใจกลยุทธ์ไหมฮะ นะครับเข้าใจกลยุทธ์ไหม จบสักทีครับหยุดนะครับเลิกสักทีเถอะ นะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยการที่จะลึงลังหรืออะไรแบบนี้มันไม่มีประโยชน์เลยลุงนะครับทำไมอ่ะการที่เราถูกคัดเลือกมาจากประชาชนเนี่ยนะครับแล้วทำไมเราทำเพื่อประชาชนประชาชนบอกว่าให้เราลาออกทำไมเราทำไม่ได้อ่ะมันเป็นไรนะครับลุงไม่ต้องกลัวหรอกว่าปัญหาบานปลายจะตามลุงมาทีหลังเหมือนกับนะครับท่านอะไรนะ นะครับ อะไรนะท่านอะไรนะ อะไรนะท่านใน ผมเรียกไม่ถูก ครับผม ผมบอกเลยนะครับ พอลูกพอ นะครับ ครับ ครับผมครับผมขอบคุณมากครับมีใครจะถามอะไรถามได้ นะครับ นะครับอะไรเนี่ยกระดุกกระดิกไม่ปู อะไรนะปู่นิ้วอะไรไม่กระดุกผมไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับผมไม่เอ็นเอียง นะครับผมอยู่ตรงกลางพูดด้วยเหตุผลคนเรามันก็ต้องพูดด้วยเหตุผล นะครับทำไมทำไม่ได้อะเสียสละไม่ได้หรอนะครับเสียสละไม่ได้เหรอนะครับแค่ออกเฉยๆนะครับคนอื่นที่เขาขึ้นมาบริหารต่อจากลุงอ่ะนะครับมีเยอะแยะ นะครับ นะครับ อะไรเนี่ย นะครับผมบอกแล้วนะถ้าไร้สาระผมบล็อกเลยนะครับ FC ผมเยอะ นะครับ ลุงเชื่อผมเถอะลุงลาออกสักทีเถอะ นะครับลุงเชื่อผมนะครับมันจะพลิกชีวิตลุงนะครับจากที่ลุงเคยนอนทรมานนะครับนอนก็คิด นะครับนั่งก็คิดกินก็คิดนะครับคิดทุกอย่างนะครับจนผมลุงเนี่ยจะไม่มีอยู่แล้ว นะครับ นะครับจนผมลุงจะไม่มีอยู่แล้วนะครับผมรู้นะครับ ผมเห็น เมื่อวานมีคนบอกม็อบจะล้มเจ้าไม่จริงครับไม่จริงนะครับ ไม่จริงมันเป็นกลุ่มของรอเย็นอะไรอะรอเย็ดอะไรนั่นแหละครับนะครับจะปั่น นะครับเนี่ยจะปั่นนะครับเนี่ย นะครับพวกนี้พวกแทรกแซงนะครับเนี่ยที่เอามาหนุนพวกเด็กๆพวกเยาวชนอ่ะโอ้โหอ่านเกมไงกิ๊กเดียวก็ออกแล้วคนเราอะนะถ้ามันจะทำเพื่อเยาวชนเพื่อประชาชนจริงๆอ่ะมันต้องเล่นเรื่องเกี่ยวกับลุงลาออกอย่างเดียวมันไม่ใช่แม่งไปมั่วไปหมดเลยนะครับแม่งไปรื้อประวัตินู่นนะครับตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำนู่น นะครับ คนเราอ่ะแม่งเกลียดอยู่แล้วอ่ะแม่งไม่ชอบอยู่แล้วอ่ะแม่งก็เอาแต่เรื่องเหี้ยๆนะครับมาใส่สุมหัวสมองคนไทยถูกป่ะ อ่ะ เอาก็เล่นไปดิเล่นไปก็เล่นไปดิเอาเล่นไปลูก เล่นไป ครับผมนะครับผมจะบอกให้นะครับพี่น้องคนไทยน่าจะอ่านออก นะครับน่าจะอ่านออก ครับผมสวัสดีครับ นะครับไอ้กลุ่มพวกนี้พยายามเข้ามาหาผมผมบล็อกหมดอ่ะ นะครับ ไอ้กลุ่มพวกนี้พยายามเข้ามาหาผมผมบล็อกแม่งหมดอ่ะ นะครับไร้สาระ นะครับคนที่เดือดร้อนคือใครอ่ะพวกเรานะครับอยู่ประเทศไทยเนี่ยเดือดร้อนนะครับมันเคยมาออกเงินค่าประกันมั้ยล่ะเคยมาส่งเงินให้ข้าวกินมั้ยล่ะมีมั้ยล่ะไม่มี นะครับพ่อแม่เราดินะครับที่ส่งเงินให้เนี่ย นะครับเนี่ยผมถามหน่อยเนี่ยพวกที่โดนจับไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้นะครับเพนกวินนะ แล้วก็ใครเนี่ยผมถามหน่อยดิใครช่วย นะครับแม่งมีแต่พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศ ถ้าอยากจะให้ลุงลาออกจริงๆอ่ะพูดกันเลยด้วยเหตุผล นะครับ เหมือนอย่างที่ผมพูดเนี่ยลุงลาออกเถอะครับเนี่ย นะครับลุงเห็นป่ะคนไทยทั้งประเทศอ่ะ นะครับเขาต้องการแค่เพียงลุงลาออกเฉยๆลุงมันไม่ถึงกับตายหรอกเชื่อผมดิ นะครับมันไม่ถึงกับตายหรอกลุงลาออกเลยนะครับดูซิว่าประเทศไทยจะอยู่ยังไงถ้าขาดลุงไปสักคนหนึ่งลุงเอาเวลาบั้นปลายชีวิต อยู่กับครอบครัว อย่าไปยึดติดมันมากอำนาจอะนะครับตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก นะครับ ลองทำดูฮะนะครับคน70 ล้านคนจากที่เกลียดลุงเนี่ย จะกลับมายอมรับลุงนะครับอย่างภาคภูมิอย่างชายชาติทหาร นี่คือความจริงลุงรู้ป่ะเหตุการณ์ที่ลุงไม่ยอมลาออกเนี่ยปัญหามันบานปลายนะครับทำให้คนเกลียดทหาร ทำให้คนเกลียดตำรวจ เกลียดแพทย์ เกลียดทุกคน นะครับนี่ไงคือปัญหา นะครับตอนนี้นะครับพวกร้านค้าต่างๆนะครับเขาออกมาพูดว่าเขาจะไม่ให้นะครับเนี่ยเครดิตอะนะครับ นะครับฝากแชร์เลยฮะนะครับจะได้ตาสว่างกันนะที นะครับ พวกทหารพวกตำรวจที่เขาฉีดน้ำเนี่ยผมบอกให้นะอย่าไปโทษ เขาทำตามคำสั่งทำตามหน้าที่ นะครับแต่ผมถามบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเขาทำตามหน้าที่ถ้าเราเอาพ่อแม่ญาติพี่น้องเขามายืนอยู่ตรงนั้นเขาจะปล่อยน้ำออกมาไหม นะครับ มันให้เราเลือก นะครับว่าคุณจะเลือกครอบครัวเลือกเยาวชนทั้งประเทศเลือกนะครับประชาชนหรือคุณจะเลือกนาย มันมีให้เลือกแล้วนะครับกลยุทธ์ไม่ยากนะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะ นะครับผมมาพูดไม่ใช่ต้องการให้ทุกคนมาชอบผมนะแต่ผมต้องการแค่เพียงว่านะครับสิ่งที่ประชาชนตอนนี้เขาขอประชาชนเขาขอแค่เพียงลุงครับลาออกเถอะ นะครับ ลุงเพลงลุงที่แต่งขึ้นมาครับ เราจะทำตามสัญญา นะครับตอนนี้สัญญาใจอะไรไม่มีแล้วลุงเชื่อผมเหอะถ้าลุงลาออกตอนนี้นะครับ ลุงจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ของโลก อันนี้คือความจริงและตอนนี้ลุงก็เป็นประวัติศาสตร์ของโลกอยู่แล้ว แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่ดี แต่ถ้าลุงลาออกปุ๊บตูมเนี่ยมันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบพูดง่ายๆลุง นามสกุลของลุงเนี่ย จะถูกจดจำไปชั่วลูกชั่วหลาน นะครับนี่เราไม่มาพูดหยาบคายเราไม่มาพูดแบบนั้นแต่เราพูดด้วยเหตุผลรู้ไหม นะครับ ลุงที่เขาให้อยากให้ลุงออกเนี่ยคนทั้งประเทศไทยเขาอยากให้ลุงออกเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่ใช่ว่าเพราะว่ากลัวว่าลุงจะโกงประเทศชาติหรือไม่ใช่เพราะว่ากลัวว่าลุงเนี่ยจะใช้อำนาจอะไรเลยนะเขาไม่ได้กลัวตรงนั้น แต่เขากลัวว่าลูกหลานของเขาเนี่ยมันจะอยู่ยังไงในเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อย่างนี้ลุงบอกว่าลุงพัฒนาแต่ลุงพัฒนาเฉพาะองค์กรคือแม่งรอบๆตัวลุงแค่นั้นเองอ่ะประชาชนแม่งอดอยากอ่ะลุง ครับ ลุงออกไปปู่มา <laughs> ยกเหมือนกันฮะนายกฮะยกปูน <laughs> หานิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าเครียด นะครับ ครับรายงานตัวจากปาจินนะครับตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับลุง กลับไปนอนคิดนั่งคิดนะครับหรือจะคิดตอนไหนก็ได้แล้วแต่ลุงนะครับลุงวางแผนเลยนะครับเตรียมการลาออกได้เลย นะครับลุงสู้อะไรสู้ได้ แต่อย่าสู้หัวใจของคนไทยนะครับประเทศไทยไม่ใช่มีลุงอยู่คนเดียว นะครับ นะครับไม่เอานะครับสลิมไม่เอานะฮะ นะครับ สมพร นะครับถ้ามึงคิดว่าดูแล้วไม่ถูกหูถูกตาไอสัตว์ออกไป นะครับ กูเป็นคนที่แบบใช้สมอง นะครับกูพิจารณาไอสัตว์ไม่ใช่เอาแค่สิ่งมองเห็น นะครับมึงออกไปไอสัตว์ถ้าความคิดมึงไม่มีมึงออกไปจบแล้วเข้าใจอ่ะ นะครับรอเย็นเหรอเอาไปก่อนเลย1บล็อกนะครับพวกเฟซอวตารอย่าเข้ามาเกียนในนี้ฮะนะครับผมมีหลวงพ่อบล็อกคุ้มครองอยู่ นะครับ คำนี้สุดครับปู่ครับ นะครับแค่นั้นเองครับทำไม่ได้ครับเพื่อคนไทยอ่ะนะครับแม่งจะพลิกประวัติศาสตร์เลย นะครับลุงเตรียมการเลยไอ้สิ่งที่ลุงทำค้างเอาไว้อ่ะรออยู่6 ปีแย่ลงทุกวัน <laughs> ครับผมมันแย่ไงนะครับเพราะว่ามันแย่ไงประชาชนแย่ครับเขาถึงออกมาขอเรียกร้องสิทธิ์ของเขา นะครับเนี่ยตามกฎหมายมาตรา 5ครับสิทธิเสรีภาพ ผมถึงบอกไงลุงลาออกเหอะเชื่อผมนะครับสักครั้งนะครับเห็นแก่ครอบครัวก็ได้อะนะครับเนี่ยในครอบครัวลุงอาจจะไม่มีใครกล้ากับลุงก็ได้ ใช่ป่ะแต่ลุงลองคิดไกลๆนะลูกหลานเหลนโหลนเนี่ย นะครับของลุงเนี่ยจะปล่อยให้พวกเขาเนี่ยนะครับอยู่อย่างหวาดผวา นะครับอยู่แบบอับอายไปตลอดทั้งชีวิตเหรอ ลุงอย่าใช้คำพูด ว่าผมผิดอะไรกับผมด้วยเด็ดขาดนะครับไม่ได้ ผมบอกลุงตรงๆเลยคำพูดตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้ นะครับ BELL นะครับอย่าเกียนนะครับอย่าเกียน นะครับผมบล็อกเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมจะบอกให้ลุงลาออกเถอะนะครับตอนนี้นะครับถือว่ามันเป็นวิกฤตที่ใหญ่โตมากลุงรู้ไหมแกนนำไม่มีแล้วนะ ไม่มีแกนนำใดๆทั้งสิ้นตอนนี้คนไทยทั้งประเทศ คือแกนนำทั้งประเทศเลย นะครับและกลยุทธ์นะครับโดยการนะครับ ใช้เบี้ยนะครับล้อมขุนนะครับนี่ลุงรู้จักป่ะเคยอ่านยุทธพิชัยสงครามของสามก๊กป่ะลุงนี่คือความจริง นะครับ ให้ต่อให้ดึงนะครับพนักงานนะครับหรือเจ้าหน้าที่ทั้งประเทศมาก็เอาไม่อยู่ นะครับเอาไม่อยู่นะครับก็โอ้โหนะฮะขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยฮะ นะครับขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วจะจับยังไงนะครับ เกาะกระแสถ้ากลัวเกาะกระแสเดี๋ยวผมบล็อกให้ฮะ นะครับเดี๋ยวผมบล็อกให้นะครับเกาะกระแส นะครับ พูดดีมีสาระครับปู่ครับตอนนี้คือประชาชนคือหัวใจของคนทั้งประเทศเขาต้องการแค่เพียงลุงยืดอก สร้างสปิริต นะครับในสถานะผู้นำ นะครับของประชาชน ลาออกครับ ลาออกอย่างเดียว แค่นั้นเองลาออกไม่ตายนะครับแต่ก่อนที่ลุงจะลาออกเนี่ยลุงบอกกับประชาชนไปเลยผมขอเวลา1 ปีสูงสุดแล้ว1 ปีนี่คือการเคลียร์งานคือระบบงานของราชการน่ะอยู่ดีๆจะลาออกไม่ได้ตรงเนี้ยผมรู้ ลุงเคลียร์เลย1 ปีเนี่ยลุงเคลียร์เลยสะสาง ไอ้สิ่งที่ลุงทำไว้เนี่ย นะครับเนี่ยให้หมดให้เกลี้ยงเลย นะครับ ผมบอกกับพี่น้องประชาชนก่อนนะครับในแวดวงของข้าราชการเนี่ยนะครับการที่จะให้นายกลาออกมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องเห็นใจเขาเห็นใจเรา นะครับ แต่ลุงใช้คำพูดผิดคือลุงบอกว่านะครับ4 ปีก็จบนะครับประชาชนไม่รอ4 ปีประชาชนไม่รอนะครับถ้าขืนรอ4 ปีลูกหลานเขานะครับเขาจะอยู่กันยังไงอะนะครับลุงไม่ได้บริหารประเทศนะลุงบริหารเฉพาะในกลุ่มของลุงเฉยๆ นะครับถ้าลุงบริหารประเทศจริงนะครับภาคใต้ค่ายางพาราต้องขึ้น ถูกไหม นะครับ ถูกไหม ภาคนะครับ ภาคกลาง นะครับเศรษฐกิจในเรื่องเกี่ยวกับผลไม้หรือว่าเป็นเกษตรกรต่างๆมันต้องดีขึ้นในกรุงเทพเนี่ยนะครับในการส่งออกหรือการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หรืออะไรต่างๆมันต้องงอกเงย ครับผม ก็ผมถึงบอกไงครับลุงลองกลับไปนอนคิดนะแล้วลุงเอาคำพูดของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากลุงเลย ไม่ได้ต้องการนะครับ400 คนนะครับคนละ1แชร์จบเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็เห็นนะครับถ้าผมแบบเขาเรียกอะไร นะครับโดนจับหรืออะไรก็อย่าลืมนะ <laughs> ส่งข้าวกูด้วยสัตว์ <laughs> นะครับถ้าผมออกมาพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใครหรอกนะครับนิสัยผมอะนะครับ นะครับเพราะผมพูดในสิ่งที่ถูกและอย่างหนึ่งผมพูดอะไรเนี่ยผมดูในข้อกฎหมาย นะครับผมรู้นะครับ นะครับแค่นั้นเองนะครับการไปด่าก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ผมพูดกันแบบสันติวิธี นะครับพูดกันแบบสันติวิธีคือคนไทยก็ต้องการแค่เพียงลุงลาออกเถอะครับ นะครับลาออกเถอะนะครับแถลงการเลยจัดการแถลงเลยลุงนะครับแล้วต่อจากลุงออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ปล่อยมันไปตามธรรมชาติลุงเชื่อผมเถอะเอาครอบครัว นะครับครอบครัวเรา นะครับ อ๋อผมไม่ไปยุ่งหรอกครับนะครับเมื่อก่อนรุ่นสมัยนะครับมีการอะไรนะประท้วงผมก็ไม่ได้ไปนะครับ นี่แหละถูกใจก็วันนี้แหละปู่บอกครับที่จริงแล้วผมไม่อยากออกมาพูดไง นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมแทรกแซงการเมืองที่จริงแล้วผมไม่ยุ่งกับการเมืองอยู่แล้วแต่ผมแค่จะมาบอกลุงว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขาต้องการแค่เพียงให้ลุงลาออกก็แค่นั้นเขาไม่ได้ไปประนามลุงเขาไม่ได้ไปอะไรกับลุงเลยจริงๆนะแต่เขาใช้คำพูดด้วยอารมณ์ไง นี่ครับบาง